สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้แม่เอนะคะในช่วง AT for Art เอ ที DIY นะคะ วันนี้แม่เอจะมาสอนประดิษฐ์กล่องกระดาษทิชชู่ขนาดเล็กนะคะ เป็นกระดาษเป็นกล่องกระดาษทิชชู่โปเกมอนค่ะ วันนี้แม่เอจะมาสอนทำแบบเป็นเป็นรูปโปเกมอนนะคะ แล้วก็แม่เอได้ทำเป็นรูปปิกาจูไว้แล้วนะคะอ่าเรามาดูอุปกรณ์กันเลยว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ก็จะมีกระดาษเทาขาวนะคะ หรือกระดาษอะไรก็ได้นะคะ เด็กๆขอแบบชนิดหนาหน่อยนะคะแม่เอก็จะวัดขนาดนะคะ แล้วก็นำขนาดของเอ่อกระดาษทิชชู่ขนาดเล็กนะคะ มาวัดดูนะคะ ให้ได้ห้าช่องนะคะ เด็กๆค่ะ ก็จะทาบไปดูนะคะ วัดดูนะคะ แล้วก็ทำการกรีดกระดาษพับกระดาษให้เรียบเลยนะคะจะได้ประมาณห้าช่องนะคะ นี่ประกบกันแบบนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นก็ทำการตัดค่ะ ตัดตรงแบบนี้เลยนะคะค่ะ จากนั้นก็ตัดส่วนที่เราที่เราไม่ใช้นะคะ ตัดออกไปนะคะ นี่ประมาณช่วงนี้นะคะ เด็กๆ ทำทั้งสองข้างเลยนะคะ แล้วก็ลองประกบดูนะคะ ได้แล้ว จากนั้นก็จะวัดขึ้นไปอีกหน่อยค่ะ เพื่อสำหรับเป็นที่พับฝาของเขานะคะ ของกล่องนะคะ นี่ แล้วก็กรีดให้เรียบเลยค่ะเด็กๆ ทำสองด้านเลยนะคะ เป็นฝากล่องค่ะเด็กๆจากนั้นแล้วก็ตัดประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วเราก็พับตามรอยเลยค่ะ มันจะเป็นรอยพับของเขานะคะ แบบกล่องนะ กรีดให้เรียบค่ะ ทำทั้งสองข้างเลยนะคะ อันนี้ก็ตัดครึ่งเหมือนกันค่ะ อีกด้านหนึ่ง นี่จะได้เป็นกล่องแล้ว จากนั้นก็จะทำการตัดแบบตรงข้างนะคะ ตรงด้านข้างเขา แล้วก็ทำส่วนบนของเขาให้เป็น มนๆหน่อยนะคะ เป็นครึ่งวงกลมหน่อย แล้วก็ตัดตรงข้างๆด้วยให้เฉียงไปอย่างนี้ นี่อย่างเงี้ย เพื่อความสวยงามแล้วก็ทำให้สะดวกในการ พับเข้าของกล่องกระดาษด้วยค่ะ แล้วก็จัดแต่งไปเรื่อยๆนะคะ ตรงไหนที่ไม่ค่อยตรงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็ตัดไปเรื่อยๆพอประมาณนะคะ เนี่ยเราก็ลองดูว่ามันยัดได้หรือยัง ปิดฝาได้หรือยังนะคะ แล้วก็ทำอีกด้านหนึ่งค่ะเด็กๆ นี่มาประกบกันดู นี่นี่ลองพับ ลองพับใส่ไปดูนะคะ มันยังไม่ค่อยเข้าที่ก็ตัดไปอีก ตัดแล้วก็ทำตรง มุมให้มันมนนะคะ จะได้สะดวกในการปิดเปิดนะคะ มันก็ตัด นี่ ได้แล้วค่ะเด็กๆ จากนั้นแม่เอก็จะใช้กระดาษกาวสองหน้านะคะ แปะตรงสันขอบเขานะคะ ก่อนที่จะแปะนะคะ แล้วก็ มาวาด สัญลักษณ์ของโปเกมอนก่อนนะคะ ก็จะใช้วงเวียนนะคะ ล้อมรอบวงไปเลย วาดลงไปเลย ก็กะระยะดูนะคะเด็กๆกะว่าเราต้องการแบบรูปทรงโปเกบอลแบบ เล็กใหญ่ยังไงก็ตามใจชอบเราเลยค่ะ จากนั้นแม่เอก็จะลงสีดำนะคะ เป็นเส้นกรอบนอกเขาเลย ส่วนตรงนี้น้องๆจะใช้สีอะไรก็ได้นะคะ สีเมจิก สีไม้หรือว่าสีน้ำก็ได้นะคะ ตามที่น้องๆมีกันนะคะ แล้วตามที่น้องๆถนัดเนาะ ค่ะ แล้วแม่เอก็จะระบายสีแดงแล้ว แล้วก็จะลอง พับดู อันนี้แม่เอติดกระดาษกาวสองหน้าแล้วนะคะ เด็กๆ ตรงขอบเนาะ ตรงสันเขาค่ะ แล้วก็ลองปิดดู นี่ แล้วแม่เอจะทำการ เอากระดาษทิชชู่แกะออกมานะคะ เราจะลองใส่เข้าไปนะคะ ให้ดูนะคะ นี่ เห็นไหมคะ ดูน่ารักสวยงามเรียบร้อยด้วย จะพกไปที่ไหนก็ได้ นี่ เป็นกล่องกระดาษที่เราทำเองเลยนะ กระดาษทิชชู่เล็ก อ่า เอาไว้ใช้เอง นี่แม่เอจะดึงให้ดูนะคะ นี่ดึงออกมาง่ายด้วย เรียบร้อยด้วย นี่ไหมดึงออกมาก็เรียบร้อยด้วยค่ะ ไม่หลุดไม่อะไรด้วยนะคะ ดูสวยงามเรียบง่ายค่ะเด็กๆ ค่ะ แม่เอทำให้ดูถ้ามีของปิกาจูด้วยนะ เป็นแบบ หรือว่าเด็กๆจะไปทำแบบอื่นก็ได้นะคะ หรือว่าใครสนใจที่แบบ เอ๊ะ ตัวปิกาจูทำแบบยังไงนะ ก็สามารถฝากข้อความใต้คลิปได้นะคะ ว่าอยากให้แม่เอทำตัวนี้ ตัวปิกาจูเนี่ยทำให้ดูหน่อย เดี๋ยวแม่เอก็จะ ทำให้ดูนะคะเด็กๆค่ะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณนะคะ เด็กๆที่ติดตามชมนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ